คือนี่เกิดมาสวยอยู่แล้วเนาะก็เลย อีกอย่างหนึ่งที่นี่ชอบนะคะ คือพวก activity ที่มันเสียวๆ สูงๆเงี้ยค่ะ อย่างเช่น skydiving ค่ะนี่อยากลองสักครั้งมากๆเลยในชีวิตนะคะ พวก bungee jump หรืออะไรเงี้ยชอบมากๆ ถ้าเป็นสาย activity เนี่ยดีเลยค่ะ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดหนูนี่ไปไหนใช่ไหมคะนี่ก็จะชวนไปด้วยอยู่แล้วแน่นอนค่ะ ถึงหนูจะชอบความซิ่ง แต่จะไม่ทิ้งให้พี่เดียวดายแน่นอน อย่าเพิ่งปิดไฟกันเลยนะคะ
ว้าว
ขี้อ้อนซะขนาดนี้
และเป็นอีกครั้งครับสาวโสดคุณได้ perfect score รอบที่สองครับไม่มีใครดับไฟเลยนะฮะ
ว้าว
เอาละเราจะมาถามถึงตัวตนของสาวโสดคนนี้คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามในขณะที่กิจกรรมของคุณนั้นคุณก็ชอบความตื่นเต้นท้าทาย
ใช่
ค่อนข้างย้อนแย้งแต่มันผสมกันเป็นคุณเลยทีเดียว อะไรคือความเป็นเรากันแน่ฮะหรือมันเป็นส่วนผสมของทั้งสองอย่าง
จริงๆอะค่ะ เรื่องความสวยความงามค่ะ คือนี่เกิดมาสวยอยู่แล้วเนาะคือนี่เกิดมาสวยอยู่แล้วเนาะคือนี่เกิดมาสวยอยู่แล้วเนาะก็เลย
สวยอยู่แล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะ
งดงามจุติขึ้นมาแล้วงดงามค่ะคุณคุณเคลียร์คุณเคลียร์
ค่ะ
คะ
เคลียร์สายความงามหน่อยนะครับ
อ้าวจะให้ตอบว่าอะไรอ๋อจริงๆก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเราให้พิธีกรพูดว่าบ้าคุณสวยมันก็น่ารำคาญไง
ครับ หล่อนพอผู้ชายเปิดไฟหล่อนสามสิบคนหล่อนพังงาดขึ้นมาเลย
คือนี่เกิดมาสวยอยู่แล้วเนาะ
ก็สวยอะสวยอยู่แล้วอะทำไมล่ะให้ตอบว่าอะไรเนาะ
หล่อนเปล่งแสงขึ้นมา อ่ะ
ใช่
อืม
ใช่
อ่ะคุยคุณคุยกันพาร์ทกันไปสมัครกันไป
อ่ะ ก็คือเราเป็นคนสวยอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยถ้าเราแบบทำตัวเป็นคนหนูเกินไปแบบว่าไม่อยากออกแดดอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าเอ้ยมัน
สวยอย่างเดียวมันไม่พอใช่ค่ะ
สวยอย่างเดียวเกินไป
จริงๆนนนี่ชอบด้วยแหละ แบบชอบตั้งแต่เด็กแล้ว คือตอนเด็กๆรู้เลยว่าตัวเองชอบชอบเล่นกิจกรรมชอบอะไรเสียวๆอะค่ะ คือตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเวลาพ่อแม่พาไปดรีมเวิลด์ใช่ไหมคะเราจะเล่นเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ไม่ได้ค่ะ ที่มันจำกัดความสูงไว้แบบร้อยสี่สิบห้าขึ้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนนนี่ก็คือข้างเครื่องเล่นมันจะมีหินแต่งสวนนะคะยัดใส่รองเท้าให้สูงขึ้นแล้วก็
เฮ้ย
เออแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็แบบดุนดุนมัดผมสูงๆให้มันสูงๆแล้วก็แบบ
อ๋อโกงความสูงโกงความสูง
เออเอาหินมาใส่รองเท้า
ใช่เราจะได้สูงโกงไงคะ
อ๋อ
เออแล้วก็ไปวัดความสูงก็ได้แบบเฉียดเฉียดร้อยสี่ห้าพอดีเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบติดใจอ่ะมันก็เลยอยากเล่นอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆอ่ะรู้สึกเหมือนอยากท้าทายตัวเองว่าแบบ มันไม่เคยกลัวเลยมันสนุกอะค่ะก็เลยอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายขึ้น
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ให้ ให้พีเคน่ะเดาทางผู้ชายก่อนคุณว่าอะไรเป็นเหตุผลที่สองรอบแล้วไม่มีใครดับไฟ
ว่า อ่ะง่าย
เธอเธอน่าสนใจยังไงในความคิดคุณ
ง่ายง่ายๆอย่างแรกเลยเนี่ย วัยรุ่นไทยผู้หญิงนะส่วนใหญ่อายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยยังเพิ่งเริ่มทำงาน
เออ
อืม
แต่เขาเองเนี่ยมีกิจการตัวเองถึงสองอย่างด้วยกัน
อืมอืม
มีทั้งทำทำเล็บแล้วก็ต่อขนตาแล้วก็ขายกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งแค่กระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเดียวน่ะก็ทำเงินมหาศาลแล้ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนุ่มๆมันไม่ปิดไฟก็เพราะว่าเขาอยากได้คนที่ไม่ต้องดูแลมากแต่ไปคู่กันซึ่งกันและกันได้
อ๋อ
อันนี้ไม่พูดถึงความสวยนะ
อ่า
ถ้าความสวยอีกสองชั่วโมงอะคุยไม่จบ
โอ้โห
อ๋อ
นี่เราธุรกิจเนี่ยร้านเปิดมาแล้วสองปีนะแต่ว่าทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุสิบเก้านะ
ใช่ ใช่
คือเรียกว่ามาครบแพ็กเกจ ดูเลยเลยว่าไม่ได้ลำบากยากจน